วันนี้พาไปที่ปทุมธานีกันก่อนนะครับคุณผู้ชมเกิดเหตุรถชนกันแบบวินาศสันตโรเลยเป็นรถกระบะที่ย้อนศรแล้วก็ไปชนกับรถของชาวบ้านบาดเจ็บถึงสิบแปดคนนะครับชนทั้งรถตู้รถมอเตอร์ไซค์รถขนแก๊สทำเอาถังแก๊สนั้นเกลื่อนไปเต็มถนนด้วยไปดูวินาทีเกิดเหตุครับ จังหวะนี้นะครับคุณผู้ชมเป็นกล้องหน้ารถที่บันทึกภาพรถกระบะสีเทาขับย้อนศรเร็วมากนะครับเห็นไหมฮะ แล้วมาในเลนขวาครับชนดะเลยนะครับเสียหลักไปชนกับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางตรงรถกระบะที่บรรทุกแก๊สรถตู้โดยสาร วินาศสันตโรครับรถยนต์แต่ละคันที่โดนชนเนี่ยพังยับเยินแบบนี้เกลื่อนถนนเลยฮะ อย่างรถบรรทุกแก๊สเนี่ย ที่เป็นรถกระบะนะครับพลิกตะแคงข้างแบบนี้ป้ายยังเขียนอยู่เลยวัตถุไวไฟแล้วก่อนหน้าที่เขาจะเก็บถังแก๊สเนี่ยคือถังแก๊สนี่เกลื่อนกระจายเต็มถนนไปหมดรถตู้ที่บรรทุกผู้โดยสารก็โดนชนไปด้านหน้าก็พังยับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ถนนพหลโยธินขาออกช่องทางคู่ขนานอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีมีผู้ได้รับบาดเจ็บถึงสิบแปดรายนะครับ รถกู้ชีพเทศบาลเมืองท่าโขลงและรถกู้ภัยมูลนิธิร่วมกตัญญูต้องลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล จากการสอบถามคนขับรถกระบะผู้ก่อเหตุ ถามว่าทำไมถึงขับแบบนี้ทำไมมาย้อนศรแบบนี้เจ้าตัวเนี่ยบอกว่าไปดูหนังที่โลตัสนวนครแล้วกำลังจะกลับบ้านเพราะว่าเขาไม่ให้ดู ก็พูดมาแบบนี้ก็ไม่แน่ใจไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกี่ยวอะไรกับการขับย้อนศรมาอย่างรวดเร็วขนาดนี้แล้วลักษณะคือพูดจาวกไปวนมาคล้ายกับคนสติไม่ค่อยดีนะครับ ด้านพันตำรวจเอกเกียรติศักดิ์มิตรปราศาสตร์ผู้กำกับการสภ.คลองหลวงเผยว่าจากการตรวจสอบประวัติคนขับกระบะพบว่ามีการรักษาเกี่ยวกับอาการทางจิตเวชมาระยะหนึ่งตอนนี้รอให้พ่อของผู้ก่อเหตุนำหลักฐานมาให้ตำรวจเพิ่มเติมและมีการส่งตัวไปเจาะเลือดเพื่อหาแอลกอฮอล์และสารเสพติดในร่างกายด้วยครับ
สอบแล้วเนี่ยผู้ขับขี่มีประวัติในการรักษานะครับที่โรงพยาบาลนะครับเกี่ยวกับจิตเวชนะครับมาระยะหนึ่งนะครับตอนนี้กำลังรอให้ พ่อของผู้ขับขี่เอาข้อมูลหลักฐานเกี่ยวกับการรักษามานะครับเบื้องต้นเมื่อวานนี้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยได้ส่งนะครับเจาะเลือดตรวจทั้งแอลกอฮอล์และก็สารเสพติดในร่างกายครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสองข้อหานะครับคือหนึ่งขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่นและสองขับรถโดยประมาทส่วนข้อหาอื่นๆเดี๋ยวต้องรอผลจากแพทย์และสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งเพื่อจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมกันต่อไปครับ